สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเอ่อวันวันนี้ที่ออสเตรเลียเป็นวัน Father Day นะคะ เป็นวันพ่อค่ะ ก็เอ่อวันนี้ก็จะมาถ่ายวิดีโอเอ่อ Holiday เอ่อ Father Day in ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะ ตอนเช้านะคะก็มา holiday แถว Paradise Point อืมก็มากินข้าวเช้าที่นี่ค่ะ มาทำบาร์บีคิวค่ะ มาทอดไข่ แล้วก็มีบาร์บีคิวนะคะ อาหารเช้าค่ะ ก็ park มันเป็น park มันเป็นสวนสาธารณะอะค่ะ มันมันจะมีเตาแก๊ส แล้วก็สามารถที่จะนำเบคอนหรือนำไข่มาทอดได้ค่ะ ทอดเป็นทำเป็นอาหารเช้ากินที่สวนสาธารณะ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะอืม
Now it's starting to heat up.
เย่ที่ที่สวนสาธารณะนั้นเขาจะมีเอ่อบาร์บีคิวให้มีแก๊สให้ค่ะ
No, that was your raw egg that you friggin' brought.
อ๋อ
Wank.
Yeah ก็ที I I ก็ can eat my egg นี่ไง ที่ cooking ไง together ตอนนี้ก็เอาเบคอนลงลงไปทอดนะคะ เป็นเป็นเป็นบาร์บีคิวค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็เบคอนลงไปทอดแล้วมีไข่นะคะอืมที่นี่ก็ใกล้ๆชายหาดอะค่ะ อากาศเย็นนะคะ อากาศมีลมลมแรงวันนี้ อากาศก็หนาวนิดหน่อย อากาศดีค่ะ ลมเย็นแต่ก็อากาศก็หนาวนิดหน่อย ที่ออสเตรเลียตอนนี้ก็เป็นหน้าจะเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วตอนที่ผ่านเมื่อต้นต้นเดือน สองเดือนที่ผ่านมาก็เป็นหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาว แล้วก็อากาศหนาวค่ะ อ่า มาคอนนอต <chuckles> บาร์บีคิวอาหารเช้า บาร์บีคิว
Barbecue slow.
บะ
Electric.
เอ่อมี
Electric and slow.
มีมะ มีมะเขือเทศ แต่ว่าแก๊สมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ แก๊สฟรีนะคะ แก๊สของรัฐบาล
Electric. Not gas.
อืม ทฤษฎีอะทฤทฤทฤษฎี อืม เป็นคล้ายๆ เป็นเตาไฟอะค่ะ เตาไฟ เตาไฟฟ้า ไม่ใช่แก๊สค่ะ เป็นเตาไฟฟ้า แต่มันจะไม่ค่อยแรงมาก ไฟ รอบๆบรรยากาศนะคะ ก็ ก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ เป็นวันนี้ก็เป็นวันหยุด ก็เป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็เป็นวันพ่อ เป็นวันพ่อแห่งชาติที่ออสเตรเลียเขาก็จะ คนก็จะออกมาออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย แล้วก็มา นำอาหารมาทำเป็นบาร์บีคิวกินกันที่นี่อะค่ะ แล้วก็ จะมีคนออกมาเดินเยอะค่ะ ก็จะมีทะเล ที่นี่มันจะเป็นใกล้ๆกับทะเลอะค่ะ จะเป็นสวนสาธารณะ มันก็จะมีวิวที่ วิวที่สวยค่ะ เพราะว่ามีคน มีคนออกมาทำเอาอาหารมากินกันใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับทะเล แล้วก็จะมี เอ่อ มีคนเดินออกกำลังกายแต่เช้า ก็จะมี มีเรือวิ่งอยู่ในทะเลนะคะ อากาศดีค่ะ ก็อากาศก็สดชื่นดี ก็อาจจะลมแรงนิดหน่อยค่ะ ก็แต่ก็ถือว่าอากาศดีที่นี่ วันนี้อากาศก็จะออกครึ้มๆหน่อยค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีแดดมากเท่าไหร่แต่ แต่ก็อยู่ใกล้ทะเลมันก็จะลมแรงหน่อยค่ะ ลมแรงหน่อย อืม ลมแรง นิดนึง อากาศก็สวยดีค่ะ ไอ้ไอ้ชายทะเลก็สวยดีค่ะ อากาศก็ดีค่ะ อืม มีคนพาหมามาเดินเล่นนะคะออกกำลังกายตอนเช้า จะมี สวนสาธารณะ